ซื้อรถคันเดียวเอากุญแจไปเลยห้าดอก นี่ รุ่นพิเศษด้วยนะครับมีกุญแจถึงห้าดอก นานๆมาทีวันนี้ภูมิใจเสนอมากเลย Thruxton เก้าร้อย นะครับตัวนี้ บอกเลยว่าเด็ดดวงมากๆสัมผัสแรกที่ลูกที่เพื่อนๆเห็นกันนะ อันดับแรกเลย เงาเงาไหม เงาตาแตกและก็สวยมากๆคลาสสิกสุดๆและใครตาดีๆก็จะเห็นของแต่งโอ้ยอยู่กระจายอยู่ทั่วคันนะครับนะ คันนี้ บอกเลยว่าเด็ดดวงในตลาดนี่จะไม่มีให้เห็นเลยเพราะอะไร เพราะคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวนี้ มันหมดปีตรงที่ปี สองพันสิบเจ็ด นะ Thruxton ตัวนี้นะครับ เก้าร้อย แต่คันนี้ สองพันสิบเก้า เลยแต่รถมันเป็นโมเดลประมาณ สิบห้า สิบหก นะ ตัวหลังๆอ่า เนี่ย มาดูของแต่งเดี๋ยวพามาดู ของแต่งมีอะไรบ้างนะครับจะมีตุ้มปลายแฮนด์แปลกๆหนึ่งอันนะเป็นของคิทาโกะนะเนี่ยอ่ะแล้วก็ อ่านี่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  ตัวโช้คหน้านะครับเป็นไส้โช้คของ วาย เอส เอส นะครับเปลี่ยนข้างในบอกเลยว่า วาย เอส เอส นี่แล้วก็กันสะบัด วาย เอส เอส พร้อมขาจับ วาย เอส เอส ตรงรุ่นนะครับ เมื่อกี้ใครตาดีๆข้างหลังมีอีก วาย เอส เอส อีกแต่เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะมาดูข้างหน้าก่อนเป็นไอ้โม่งแล้วก็พร้อมลายของมันลายบอกเลยโคตรเท่พร้อมกับจุดมดเห็นไหม โอ้โหลายแบบแม่งโคตรเท่อะ สมกับเป็น cafe racer จริงๆอ่าเฮ้ยพอมาพูดถึงเรื่อง racer เนี่ย คนตาดีๆจะมองออกว่าเฮ้ยทำไมแฮนด์ตัวนี้มันเป็นแฮนด์ naked bike ล่ะ มันเป็นแฮนด์แบบทีร้อยนี่หว่านะไม่ต้องแปลกใจนะเพราะเรามี แฮนด์อีกหนึ่งอันให้นะครับ นี่ อ่ามาแฮนด์มา นี่คือแฮนด์ของเขา แฮนด์เขาจริงๆจะเป็นแฮนด์ตกนี่ผมเทียบให้ดูผมเทียบให้ดู อ่าบอกแล้วว่าทรงมันเหมือน cafe racer กระจกตรงรุ่นเลยใส่ตรงเป๊ะๆมีสองอันนะครับขอถือข้างเดียวก็พอ ก็คือแถมให้ไปเลย อยากเปลี่ยน feeling เปลี่ยนแฮนด์อ่าเป็นไงโคตรแจ๋วอ่ะซื้อใหม่นี่บอกเลยอ้วกนะครับกระจก Triumph แฮนด์ Triumph นี่อ้วกนะ โอเคต่อกันเลย มา ครอบโช้คสวยนะ ยางนะครับล้อหน้าเป็นล้อโตกว่าล้อหลังนะล้อหน้า สิบแปด นิ้วรัดด้วยยาง Metzeler นะครับปี สองพันยี่สิบ นะจานดิสอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะมาดูห้องเครื่องนะครับระบบ คีบเครื่องและ oil cooler นี่เขาเรียกว่า ระบบว่าเขาเรียกอะไรนะระบายความร้อนด้วยคีบเครื่องนะครับโคตรคลาสสิกนะ แล้วก็ดูท่อ เป็นท่อที่บอกเลยว่ากวนตีนมากๆเลยนะแล้วก็เท่ในตัวเลยแม่งไม่ซ้ำใครเลยดูดิดูท่อแม่งวนพาดเครื่องมาเลยอะนะโคตรเท่อะแล้วแม่งเงาแวบเลย คอท่อแต่งปลายท่อแต่ง ก็คือโอ้ยดังมาก ก็คือท่อฟูดีๆนี่เองนะครับอ่ะต่อกันด้วยนี่ไม่มีรอยนะ สัมผัสพื้นไม่มีรอยนะครับบอกเลยสวยจัดๆนะ คาร์บูเรเตอร์ไม่ใช่ ตัวนี้คือหัวฉีดในคราบคาบูนะครับ ไทอัมก็ชอบความคลาสสิกอย่างนี้ ทำหัวฉีดมาอยู่ในคราบคาร์บูเรเตอร์เลย คอมโต้สวยๆเฮ้ยโซ่มันใส่ผิดข้างมาก็บอกยุโรปประกอบผิด เฮ้ยไทอัมมันทำมาอย่างนี้อยู่แล้วนะโซ่อยู่ข้างขวาจานดิสอยู่ข้างซ้ายแล้วก็พลาดไม่ได้ก็คือ วาย เอส เอส G Top นะครับนี่ทั้งหมดเท่ากับว่าหน้ากลางหลังของเราจะเป็น วาย เอส ทั้งหมดเลย ท่อบอกเลยว่าเสียงแม่งกวนตีนเสียงลั่น ลั่นแบบกวนตีนกวนตีนอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปมีให้ฟังนะท้ายเดิมสวยๆเลยพร้อมกับตัวบอกป้ายเอ๊ะป้ายภาษีโอเคเลยหน้าตาดีนะ เป็นไง ดูหาข้างหลังโอ้โห สวย โคตรหล่ออ่ะวนไปเลย นะฝั่งนี้จะเป็นจานดิสแทนนะเป็นไง ตัวนี้จานดิสหลังสึกกว่าข้างหน้านะครับข้างหน้านี่แทบไม่สึกเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าน่าจะเบรกหลังมากกว่ารถน้ำหนักมันรถมีน้ำหนักสูงอะเนาะอย่างว่าแหละ อ่าตัวนี้คือตัวปรับรอบแน่ตัวปรับรอบ อันนี้อะไร เอออุ้ยไม่โชคหรือเปล่าโคตรจ้าบเลยว่ะ โอ้โคตรแจ๋วเลยว่ะอ่ะ ซ้ายไม่มีรอยนะเหมือนกันท่อ สวยๆเนียนๆโอ้ ไม่รู้จะพูดอะไรตำหนิจะหาไม่ค่อยเจอกัน สภาพนี้นะมาดูเลขไมล์กันเลย ใครกอเราไม่กอนะครับดื้อได้มายังไงเท่านั้น แปดพันห้าร้อย กิโลเท่านั้นนะ บอกเลยว่าได้เครดิตของความเป็นจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า กันเลยทีเดียวมาดูราคากันดีกว่าถึงราคาแล้ว โปรโมชั่นนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้ม สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ นี่ส่วนถังน้ำมัน จะบิดก็บิดเฉยๆเลยบิดดื้อๆแม่งโคตรคลาสสิกอ่ะ อ่ะเรียบร้อย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โคตรคุ้ม สภาพนี้ของแต่งไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นแน่นอน แน่นอนเลยนะโอเค เอ่อโปรโมชั่นเงินผ่อนออกรถนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทไฟแนนซ์ตะวันออกลิสซิ่งมาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษผ่อนอยู่สี่ปี หกพัน ไม่ถึงหนึ่งร้อยตีไป หกพัน แล้วกัน หกพัน สี่ปีและห้าปี ห้าพันสองร้อย บาทอ่าดอกพิเศษดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์สามสิบห้าหรือว่าโทรศูนย์เก้าห้าหกสี่เก้าห้าห้าหกสี่ สภาพนี้บอกเลยคันเดียวในตลาด หาอยู่รีบเลยนะครับ รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน